สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาชม ทีมงานไร่พรเจริญสองครับ ลงริปเปอร์ระเบิดดานครับของค่ายนครสวรรค์สตีลนะครับ หาขาพี่น้องหาขา โอ้จำลิฟ อันนี้เป็นการลงรอบแรกนะครับเนี่ย ได้ยินว่าเพื่อนว่าสิลงแบบ ไล่ตามบักฮอตนะครับผม ลงสองรอบ แต่ว่าแปลงนี่ต้นไม้หลายหลายครับพี่น้อง <laughs> โน้นฝั่งโน้นก็จะเป็น จี เอส หนึ่งหนึ่งห้านะครับ อ่ะมันอยู่คนละหม่องครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชม TM หนึ่งร้อยยี่สิบกัน ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ โอ้ซ่อมต้นไม้พร้อมครับริปเปอร์ นี่ละยังคัก ใหญ่มากครับ TM หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้หาขาเนี่ยบอยู่แห้งครับ ผมว่ามันต้องใส่เจ็ดขาแล้วรุ่นนี้เนาะ ขาริปเปอร์นะหาสิบเส้นนี่ลงสุดเลยนะครับ แต่ว่ารอบสองคิดว่าน่าจะจำลิฟ ริปเปอร์รุ่นนี้มี safety นะครับผม ถ้ามีต่อเขาอาจจะได้เห็นนะครับ <laughs> อาจจะได้เห็น safety ขาด โอ้มาหอดคนเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วครับผม เป็นแต่แห้งครับกิลีครับ TM รุ่น ร้อยยี่สิบแรงก็จริงนะครับแต่ว่าแรงบิดมันหลาย โอ้โหจำลิฟ หาสิบเส้นจำลิฟครับ นี่ครับริปเปอร์หาขาดูเล็กไปเลยครับสำหรับ ที เอ็ม อ่ะเดี๋ยวไปชมกันครับผม น่าจะใช้รอบประมาณ พันห้าร้อย นะครับ เอาครับผม รอบแรกใกล้สิแล้วแล้วทางนี้ เหลือประมาณสี่หาห้อยนะครับ เดี๋ยวครับทีมงานไรพรเจริญสองนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ หางบุกเบิกนะครับ ใส่ระเบิดดานเอาอย่างเดียวนะครับเพิ่นว่าหางสามนี่มันมันลม เอาสูตรไผ่สูตรมันนะครับ จังสี่ก็ดีขึ้นกันนะครับผม แบบนี้มันจะเข่าเลิกกว่าหางบุกเบิกนะครับ เพราะว่าหางบุกเบิกนี่เขาเลิกสุดกับประมาณ สามสิบสี่สิบเซนเนาะ ให้มันรถใหญ่เนี่ยก็สี่สิบนะครับ อันนี้มันลงได้สุดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างมันได้ลงสองรอบนะครับ ลงเป็นลายตาบักฮอตนะ นี่ครับทีมงานนี่เพิ่นโอ้ เรื่องเฮ็ดอ้อยนี่ต้องยกให้เพิ่นนะครับแถวโซนโซน โซนทางผมนะครับอำเภออำเภอห้วยเพิงนี่ ต้องยกให้ทีมงานนี่แหละ เฮ็ดอ้อยนี่โอ้เครื่องมือเพิ่นหลายนะครับผม นี่ลงระเบิดดานแล้วเพิ่นก็สิเอา หางยี่สิบสองจานมาตีนะครับนี่ พอลงหางยี่สิบสองจานตีแล้วก็สีมากนะครับมากล่อง มากล่องฝังปุ๋ย ก่อนปลูกนะครับ กิจกรรมหลายขนาดได้ครับทีมงานนี่ แต่ว่าอ้อยอ้อยเพิ่นก็เกิดงามของเพิ่นอีหลีนะครับอุปกรณ์เพิ่นครบเนาะ เอาไงกับครบเครื่องเริ่มปลูกอ้อยนะครับต้องทีมงานนี้เลยครับพรเจริญ นี่ครับรถยังไงนี่สั่งได้ดังใจเนาะ ลงเลิกก็ได้ลงตื้นก็ได้ รอบสองรับรองว่าสุดขาครับ ก็ถือว่าดินไม่แน่นปานใดนะครับแปลงนี่ เพราะว่ามันเป็นดินทราย เดี๋ยวแปลงเป็นดินเหนียวจะได้มึงอยู่หรอกครับว่าการการลากของที่เอ็มนั้นจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะใกล้จะแล้วแล้วครับผม แล้วรอบแรกก็สิ ตัดอีกไล่หนึ่งนะครับบัดก็สิตัดไปไล่นี่นะบัดตัดไปไล่นี่ ตัดไปไล่นี่นะครับ เขาเรียกว่าตาบักฮอตนะ ตาตะข่ายตาตะข่าย แปลงนี้ถือว่าเพิ่นเติมดินไม่ได้ปานใดนะครับมันบ่บ่เรียบปานใด เพราะว่าช่วงเพิ่นมาไถมันก็ฝนตกเนาะ อ้าวเข้าสู่ช่วงเตรียมดินอย่างขมักเขม้นแล้วนะครับทีมงานปลูกอ้อยข้ามแล้ง โซนทางผมจะเป็นการปลูกอ้อยข้ามแล้งนะครับผม รถใหญ่เฮ็ดหยังก็ง่ายไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเอารถน้อยลากย่านลงแต่เขียวอยู่ผมว่า <laughs> ลากว่าไป หักไม่เด้อ โอ้สุดยอดสุดยอดเครื่องมือเพิ่น ทันสมัยขนาดครับทีมงานนี่ เป็นตะไส้นะครับเนาะ แต่ว่ามีรถใหญ่ก็ว่าเป็นตะไส้หรอกครับมันลากว่าไป แต่ขนาดสามขายังยังลากยากนะครับระเบิดดานนี่ ฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม TM หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลากริปเปอร์ระเบิดดาน ของค่ายนครสวรรค์สตีลนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันใดไปถ่ายอยู่ใส่ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ